สวัสดีครับ หลังจากวันนี้ฮะว่างเว้นจากการ รับจ้างฉีดยาครับ ก็วันนี้ก็มาบำรุงมันที่แปลงหลังบ้านหน่อยฮะแว็กซี่ฮะ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะโตมากนะท่วมหัวยื่นมือนะฮะ วันนี้ผมก็จะใช้ไอ้ตัวนี้ 0060 นะครับ3ซองนะฮะ โอ้ย ฉีดนะฮะเพื่อ หยุดต้นนะครับ แล้วก็เร่งการเจริญเติบโตหัวนะฮะไม่รู้มันจะลงหรือเปล่านะ ผมก็ใช้นั่นด้วยฮิวมิกด้วยไอ้ผงน้ำดำอะ ใส่ไปเยอะเลยสักโลได้ไหมนะกี้นะ ประมาณกิโลเลยครับใส่แบบโหดๆกันไปเลยอะ เล่นทีแบบใบร่วงเลยฮะเนี่ย
ไม่ใส่แบตสำรองเนี่ย
แบตสำรองไม่ได้ใส่มา
ไม่ใส่ไม่เอาเนี่ย
เต็มปะ เต็มก็ไม่ต้องแล้ว นะฮะ วันนี้เราจะมาหยุดต้นกันไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่านะครับ
เปิดเลย
หลังจากว่า ไอ้ ข้างบ้านอ่ะแปลงหน้าบ้านอ่ะแปลงไอ้แขกดำอ่ะ ตอนนี้คืออายุมัน 8-9 เดือนแล้วผมไม่ได้ขุด เพราะฝนมันตกชุกมาสักช่วงนึงอ่ะช่วงที่แล้วอ่ะมาสักอาทิตย์หนึ่ง ไม่เหลือครับผมเน่า เน่าครับมันเน่า จบเลยชีวิตผม ตอนนี้ก็ความหวังของผมก็เหลือพันแว็กซี่อย่างเดียวครับประมาณ24-25 ไร่นี่ฮะ แถวนี้ก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่เพราะว่าต้นไม้คุม นะครับ วันนี้ก็เลย ได้มีโอกาสมาอัดคลิปนะครับพร้อมนักบินฮะอันนี้นักบินกำลังจะบินซึ่งเขารอผมผสมยาอยู่นะครับ
เอาเท่าไหร่วะเนี่ยในกราฟเนี่ย
ลงไป120แล้วกัน นะฮะเราจะพ่นประมาณ120 ลิตรนะครับ เดี๋ยวนี้ผมมาผสมยาครับไม่มีผู้ช่วยเลย ตั้งกล้องก่อนนะฮะ เราคุยกันไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้โอ้โห มันก็แบบว่าเขาเรียกอะไรอะเน่าไม่หยุดไม่หย่อนนะครับ วันนี้ก็ตัดสินใจนะครับที่จะขุดมันแล้วนะครับเดี๋ยวจะหว่านถั่วฮะ พลาดไปหน่อยนะครับที่ว่ามันแปลงหน้าบ้านอะ ไม่รีบขุดตั้งแต่กลับมาจากขุดจากมันนาที่ว่าได้มันนาน้อยๆครับเพราะตอนนั้นมันหัวใหญ่แล้วมันก็7 เดือนแล้วนะฮะตอนนี้มัน 8-9 เดือนแล้วมั้ง มันก็เน่าระเบิดระเบ้อเลยครับ ซึ่งเอาไปขายเนี่ยได้ตันละ ถ้ามันรวมก็ 1,800 นะฮะตอนนี้ฮะ ค่าวัดแป้งก็ล่าสุดไปวัดได้ 23.5% นะครับเขาก็ให้ 2,300 นะฮะ ก็พอได้นะผลก็ทิ้งช่วงประมาณสัก 3-4 วันแล้วเดี๋ยววันอาทิตย์นี้ก็จะขุดยกแปลงนะครับ นะฮะ ได้คนมาขุดแล้วก็จะได้คนนะโหยาก เหนื่อยครับปีหน้าเลิกทำน้ำมันนะทำอ้อยดีกว่า นะ นี่ใช้ 0060 นะฮะ ซึ่งสั่งจากลาซาด้าครับ ใช้ช่วงเขาลดราคา สั่งมานะฮะซองหนึ่งก็ไม่ถึง100 บาทนะฮะประมาณสัก80 90 70แล้วแต่ช่วงโอกาส นี่ก็คนนะคนให้มันแตกๆหน่อยเพราะรู้สึกว่าจะมีอะไรลอยอยู่นะเตะอยู่ ก้อนเบลอเลยมั้ง
ใช่ ไอ้มันเป็นไอ้
ก็เมื่อวานก็ไม่ได้ทำคลิปไอ้ขนมันเลยวันนี้ก็ ถอดเครื่องปั่นไฟลงนะฮะแล้วก็เอารถกระบะเนี่ยเข็นเที่ยวละตันนะคิดดูครับได้ตันละ เที่ยวละ 2,000 กว่าบาทโอ้โห โคตรมันเลยทำมันนะฮะได้มันจริงๆ นี่ก็คนนะครับคนให้มันแตกหน่อยเพราะว่าฮิวมิกนี่มันค่อนข้างที่จะแตก ละลายได้ช้าเพราะเราใส่เยอะนะฮะเราไม่ได้ใช้แบบ 4T อะไรเงี้ยเราจะใช้เป็น สารฮิวมิกนะครับ เป็นโพแทสเซียมนะฮะสารโพแทสเซียมนะฮะ เราก็คนนะครับ อันนี้เราใส่แบบเข้มข้นเลยใส่เป็นกิโลนะผมใส่เป็นกิโลเลย ปีก่อนนู่นอะไอแปลง5 ไร่ผมอะได้เป็น 7-8 หมื่นเหมือนกันนะฮะ ผมก็มาถึงก็ฉีดยาบำรุงเดียวใส่ปุ๋ยทีเดียว แต่ผมจะฉีดยาบำรุงบ่อยแค่นั้นเองเพราะว่าผมเป็นรับจ้างฉีดยาแถวๆ ข้างแปลงฮะผมก็เตรียมพวกนี้ไปเนี่ย ฮิวมิกกับ ดูสิบเนี่ยไปถึงก็ พ่นเป้เดียว5 ไร่ผมพ่นเป้เดียวฮะจบ แล้วก็รับจ้างต่อ สรุปว่าไร่ละ 4-5 ตันนะครับซึ่งจิ้มแล้วก็ทิ้งเลยไม่เคยได้สนใจไม่เคยได้เข้าไปดูเลย นะฮะ เดี๋ยวไปตอนนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้วันอาทิตย์แล้วกันวันอาทิตย์เราจะทำคลิป ถ้าผม ว่างจะทำคลิปไอ้ ขุดมันนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะขายได้เท่าไหร่กันนะฮะ ซึ่งมัน คือปลูกมาก็คือข้ามแล้ง คราวนี้ พอมันแล้งเสร็จปั๊บเนี่ยน้ำก็ไม่มีหยดนะฮะหยดได้น้อย พอเริ่มฝนตกฟึบ เน่าเลยนะฮะ ฉะนั้นปลูกมันก็ต้องปลูกให้ถูกช่วงนะฮะปลูกสัก หลังเมษาไปแล้วไปปลายเมษานะฮะ เมษาพฤษภาอะไรอย่างเงี้ย พอตกมาปุ๊บพอมันเป็นปุ๊บก็ฝนเริ่มลง พอฝนชุกก็มันก็เลยกำลังเริ่มลงหัวฮะมันจะได้ไม่เน่า นะฮะแล้วก็ขายมันจะได้ราคาด้วยพวกช่วงตุลาพฤศจิกาเนี่ยเป็นช่วงของ มันขาขึ้นที่แบบว่า กำลังปีดปาดนะครับ แต่ปีหน้านี่ก็น่ายังน่าเป็นห่วงอยู่นะฮะว่า มันจะปีดปาดได้อีกไหมเพราะว่า ลูกค้าเรานะครับต่างประเทศก็ กำลังคิดค้นนะฮะหรือว่ามีแนวทางแล้วนะครับตอนนี้เขามีแนวทางใช้ อะไรนะถ่านหินผลิตเอทานอลแล้วนะครับ เราก็ระวังระวังนะฮะกันหน่อยนะฮะสำหรับปีหน้า ปีนี้ก็ยังได้อยู่นะครับมันยังทำไม่สำเร็จหรอก วันนี้ก็ เดี๋ยวชมนักบินของเรานะครับ วันนี้เขาจะมาอย่าเพิ่งปล่อยนะครับ ปล่อยลูดป่าเลยนะ <laughs> ทำอย่างเงี้ย ดีดตัวขึ้นไปก่อนนะครับ นี่ครับ นะฮะเราก็มีการรับจ้างฉีดยาด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะ มาพ่น ยาบำรุงไม่ใช่ยาบำรุงปุ๋ยให้กับ มันสำปะหลัง นะครับ นะครับ เดี๋ยวเขาจะ ด้านหน้าครับลูดป่านะครับ เขาปล่อยโตไปแล้วครับ นี่ฮะ เรามาดูละออง ตอนนี้ก็ กำลังจะปล่อยโดรนนะครับ เพื่อ พ่นนะครับปุ๋ยนะฮะ โอ้ยปวดเมื่อยนะครับ วันนี้ก็ มาดูโดรนกันนะครับ ไปแล้วครับ ไปยังไปแล้วครับ นะครับ ซึ่งพ่นได้ละอองสวยตอนนี้มันสวนละอองครับ มันมองไม่เห็นละอองครับตอนนี้คือแดดมันส่องมาเนี่ย ผมยังมองลำบากเลย นะครับ นะฮะ วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ